ครับ สวัสดีครับ
ทรูให้ short เมื่อเช้าจบไปยัง
ทูให้ short เมื่อเช้าเหรอครับเดี๋ยวขอดูชาร์ตหนึ่งนะครับ
cut ไหม ค่ะ วันนี้ดีดมาโค่นๆเลยนะ
ดีดทะลุ 8 บาทขึ้นมานะครับ ทีนี้ในแง่ของโครงสร้างที่เป็นขาลงนะครับในระยะยาวก็อยู่ที่โซนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ผ่าน 8.10 นะครับ ค่อย stop loss ในแง่ของการเรียกว่า short นะครับ ตัวของ True นะครับ ถ้าคนที่เล่น short มานะครับ
ค่ะ
ผ่าน 8.10 stop loss ครับผม
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่ผ่านครับ ยังมีโอกาสที่จะย่อลงครับผม
โอเค
ครับ
แนะนำหุ้นตัวไหนอย่างไรคะตลาดมาละ
เมื่อเช้าเราดูตัวของ p c s นะครับ ที่เรียกว่ามีสัญญาณซื้อใช่ครับ
PSL
มีสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ
กลุ่มเรือ
ก็ที่ทางหลักยังมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
แนวต้านให้ดูที่ 6.40 ถึง 6.50 สำหรับตัวของ p c s นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของการบินไทยนะครับ ที่มีการดีดกลับนะครับ หลังจากย่อลงไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่ 10.80 นะครับ แล้วก็รอบนี้คิดว่าน่าจะมีลุ้นการดีดกลับไปที่บริเวณ 12 บาทนะครับ
อืม
ในช่วงบ่ายนะครับ ตัวที่มีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับ หลังจากย่อลงมานะครับผมชอบตัวของ TTCL ครับผม
ค่ะ
ตัวของ TTCL นะครับ ราคาเขาเรียกว่าปรับตัวลดลงมาในช่วง 4 วันที่ผ่านมานะครับ volume ไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
สัญญาณทางเทคนิคนะครับ การทะลุผ่านแนวต้านที่ 17 บาทขึ้นมาเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับการย่อลงมาตรงนี้คิดว่าน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแนวต้านที่ 19 บาทนะครับ น่าจะมีลุ้นขึ้นไปทดสอบครับผม
ค่ะ
ก็แนะนำตัวของ TTCL นะครับ ดูแนวรับที่
ค่ะ
17.3 17.2 นะครับ
ค่ะ
ซื้อได้นะครับ แล้วก็ให้จุด
ค่ะ
stop loss ไว้ที่ 16.90 นะครับ ถ้าหลุดจะเป็นสัญญาณ stop loss สำหรับการซื้อเพื่อคาดหวังการ rebound นะครับผม
ค่ะ
ครับผม
หมดละ
ครับตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับช่วงนี้ก็คิดว่า
ค่ะตัวเดียวนะ
safe ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตลาดยังเรียกว่ายังน่าจะเป็นลักษณะของการผันผวนนะครับ เพื่อเรียกว่า ทดสอบ เส้น 200 วัน แล้วก็แนวต้านที่ 1,400 นะครับ ยังไม่ confirm นะครับ ในแง่ของการกลับเข้าไปเรียกว่าซื้อเพื่อคาดหวังการขึ้นต่อไปทดสอบบริเวณ 1,430 แต่ว่าทรงเนี่ยก็ยังพอคาดหวังได้นะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้gap อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ ก็เน้นเป็นที่หุ้นรายตัวน่าจะดีกว่าครับ
ส่วนกลุ่มน้ำมันหุ้นบิ๊กแคปล่ะคะ
Big Cap นะครับในช่วงของการอ่อนตัวนะครับตัวของปตท.นะครับก็วันนี้เป็นทางของการดีดกลับขึ้นไป เคลื่อนไหวที่บริเวณเส้น 200 วันนะครับ แต่ยังไม่ confirm ในแง่ของการ ขยับขึ้นต่อแล้วก็ดูจาก gap ด้านบนเนี่ย ถ้าซื้อเก็งกำไรตรงนี้ 280 นะครับ ในช่วงสั้นพอได้นะครับ แต่ว่าดูแนวต้านนะครับที่ 290 295 เท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะกลับขึ้นไปเหนือ300แต่ว่าทรงตอนนี้เนี่ยก็ยังพอเก็งกำไรได้ครับ
ค่ะ
หลุด277นะครับหรือ275ลงไปนะครับ stop loss ด้วยสำหรับการเก็งกำไรในตัวของปตท.ครับ
ค่ะได้ค่ะส่วนซีรีส์ S ล่ะคะ
ครับผม ตัวของซีรีส์ S นะครับ ดีดตัวขึ้นมานะครับทดสอบบริเวณ900นะครับแล้วก็ทรงในระยะสั้นในราย60นาทีเนี่ยดีดตัวค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ แนวต้านที่100คนที่มีลองอยู่นะครับคนที่มีลองอยู่นะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะของการขายทำกำไรนะครับแล้วก็ออกมานั่งดูหรือถ้าดีหน่อยก็พรุ่งนี้เช้านะครับถ้าสมมติว่าเปิดกระโดดดูเป็นจังหวะของการขายทำกำไรนะครับแล้วเดี๋ยวรอหาจังหวะในการเสี่ยง Open Short ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ส่วนทองนะคะ
ตัวของทองนะครับ ตัวของทองมีดีดกลับในระยะสั้นขึ้นมานะครับที่ 21,160 นะครับแต่ว่าดูจากทรงนะครับของราคาทองนะครับ Spot Gold แล้วนะครับคิดว่าการหลุดระดับ 1,260 ลงมานะครับความเสี่ยงของทองเนี่ยน่าจะมีโอกาสย่อลงไปทดสอบบริเวณ 1,240 เพราะนั้นยังขอเสี่ยงในฝั่ง short อยู่ครับผม
โอเคแนวรับเท่าไหร่นะ 20,000
แนวรับนะครับสำหรับตัวของ
ถ้าลงมา
ทอง
short นะฮะ
นะครับ ถ้าลงมาเรียกว่าเป็นจุด take profit นะครับก็คิดว่าน่าจะเห็นบริเวณ 20,000 กับ 100นะครับน่าจะลงไปแถวๆนั้นครับผม
ค่ะ โอเคได้ค่ะคุณธีรศักดิ์นะขอบคุณค่ะคุณธีรศักดิ์วันเสาร์อย่าลืมนะคะ
ครับผม อ๋อเสาร์นี้แหละครับ
ค่ะตอนเช้าที่โรงแรมแมนดารินนะคะ
ผม อ๋อ ได้ครับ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 
ค่ะ ก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครึ่งชั่วโมงแหละครับโอ้จริงๆผมไม่ต้องไปก็ได้นะครับคน
บรรยาย ค่ะ ทำไม
ดีๆดังๆเยอะแยะนะครับผมไม่ต้องไปหรอกครับพี่นะครับผม
อุ้ย นี่ เอาไอ้นั่นไปฝากเขาอยู่ Stock review เล่มล่าสุดเกี่ยวกับแจ๊สกับแอดวานซ์
อ๋อ นั่นแหละครับนั่นแหละครับเอาเล่มนั้นไปแหละครับไม่เป็นไรครับแล้วเดี๋ยวผมก็ไม่ต้องไปก็ได้มั้งครับ
ได้นะ ไปสิไปกินโต๊ะจีนกันน้อง
โอ้โห อ๋อได้ได้ถ้าไม่ติดอะไรนะครับถ้าไม่ติดอะไรนะครับได้ครับได้
พวกเรา ไม่ได้คิวออกมาแล้ว
คิดว่าอะไรครับไม่เป็นไรครับโอ้
ของคุณ 10น่าจะ10 โมง
โหตอนเช้าเลยนะครับผม
ใช่ใช่
นะครับ
พวกเราต้องเช้าหมดพอตอนบ่ายแล้วก็จะเป็นพวก
ครับ
หุ้นพวกเทรดเดอร์
อ๋อแหละครับคือกลัวไปแล้วเดี๋ยวพอพูดไปกินไม่ลงกันนี่แย่เลยนะครับกลัวจริงกลัว
<laughs> ไม่เป็นไรหาหุ้นเด็ดๆมาให้2ตัวเด็ด
อ๋อแหละครับได้
อย่าโดนแดกนะเอาเด็ด
พยายามดูให้ครับผม
เจอกันตอนเช้าวันเสาร์นะคะคุณรอง
อ๋อครับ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 
จัดเต็มเดี๋ยวพี่มีของสบายๆเอาไปฝากด้วย
สบาย อะไรครับสบายครับ
ก็ไปดูในงานสิ
ของสบายสบายครับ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 
เออเอาไป ให้นักลงทุนด้วยนะ
โอ้ ดูแล้วน่ากลัวน่ากลัวของสบายสบาย
ว้ายมันคู่ ของพี่ม่อนอ่ะการันตีนะ
ครับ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 
ใช้แล้วดีแล้วสบาย
ครับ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 
ถ้าใช้แล้วไม่ดีไม่สบายไม่เอามาให้หรอก
ครับครับได้ครับได้ครับ
<laughs> บังคับขู่เข็นให้เรา <laughs> อ่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ